สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีมีน Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดชาวมีนนะคะ ประจำช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวม General Reading นะคะ เป็นการทำนายแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นหน้าไพ่นี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ Harvest นะคะ มีพลังงานของ Nature ค่ะ มีพลังงานของ 10 ไม้เท้า มีพลังงานของ The Wheel มีพลังงานของ Four of Artemis พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Harvest นะคะ ไพ่ใบนี้คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะนะคะ Harvest การเก็บเกี่ยวผลผลิตHarvest คือการที่โชคชะตานะคะ ได้กำหนดให้คุณได้พบได้เจอได้รับนะคะกับโชคลาภ ถามว่าทำไมต้องอ่านว่าโชคลาภ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสบดีนะคะ ในช่วง ปีนี้ทั้งปีเลยนะ ต้องอ่านว่าปีนี้ทั้งปี อยู่ในเรือนกดุมภะหรือที่เรือนการเงินเรือนที่2ของคุณนะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชค ราชาโชค ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง อะไรที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ความรักค่ะนะคะ ผลผลิตสิ่งที่คุณปลูกเอาไว้ ความดีงามที่คุณปลูกเอาไว้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวนะคะ กอบโกย ความสุข ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ Harvest นะคะ แปลว่าตัวของคุณเนี่ย เหมือนเห็นไหมคะ ผู้ชายเหมือนเขามีแสงสว่างเนาะ เขามีแบบ ออร่า คือออร่านะคะ <laughs> เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนคนโสด คือออร่า ออร่าในตัวนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมเนี่ยนะคะ ถ้าคุณปลูกความดี ความดีงามมา กรรมดีงามมานะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ในช่วงนี้ล่ะค่ะ มันจะส่งผลนะคะ ให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆ รวมถึงเรื่องของความรักเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีมีน ความรักเช่นเดียวกัน ความรักที่จะเข้ามานะคะ คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่แล้วนะคะ <laughs> ในปีนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณไปเจอกับอะไรมาบ้าง มีพลังงานของ Nature นะคะ คือไพ่ The Devil เนาะ 10 ไม้ The Wheel แล้วก็ 4 ดาบ ความสัมพันธ์ในอดีตค่อนข้างเหนื่อยนะคะเพื่อนๆ <coughs> ค่อนข้างเหนื่อย คุณอาจจะไปเจอกับ toxic relationship ได้นะคะเนี่ยเจอ toxic ในที่นี้มันคือการที่แบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึง อยู่ก็รักจากก็ทุกข์อยู่ก็ทุกข์จากก็รัก คือมันเหมือนกับอยู่ด้วยก็มีทั้งความสุขและความทุกข์ในเวลาเดียวกันนั่นเองนะคะ อาจจะ move on เป็นวงกลมมาสักพักใหญ่ๆเลย แล้วก็อาจจะมีการแบกความคาดหวังหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ในอดีตได้นะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตค่อนข้างหนักเหนื่อยเหนื่อยใจนะคะ เหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายนะสี่ดาบไม่อยากทำอะไร แต่ก็ยัง move on เป็นวงกลมนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกรัก คุณรู้สึกถึงความพยายามที่อยากจะ ต่อสู้ อยากที่จะเอาชนะใจหรืออยากที่จะ ประสบความสำเร็จ อยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันกลายเป็นความเป็นจริง ไม่ใช่แค่ความฝันนะคะ คุณอยากดีไซน์ คุณออกแบบ คุณจินตนาการ คุณอยากให้มันเป็นแบบนี้แบบนั้น คุณอยากทำมัน คุณแบก คุณอาจจะคือคนที่แบก และแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองก็ได้ จนกระทั่งตัวของคุณเหนื่อย คุณเหนื่อยนะคะ จนกระทั่งตัวของคุณเหนื่อย คุณไม่อยากพยายามแล้วนะคะ ก็เลยทำให้คุณกลายเป็นคนโสด ชาวลัคนาราศีมีน <laughs> ที่เป็นช่วงเวลาค่ะที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะนะคะ ถ้าคุณยังโสดอยู่คุณมารับชมคลิปนี้ แปลว่าณตอนนี้คุณกำลังจะเจอสิ่งดีๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนรักของคุณนะคะที่ เป็นคนรักใหม่ๆ <laughs> หรือความสัมพันธ์ใหม่ๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดาวประจำตัวคู่ครองคนรักของคุณนะคะ คือดาว พระพุธนะคะณตอนนี้เขาโคจรกุมคู่กับดาวประจำตัวของคุณนะคะ รวมถึงดาวพระราหูด้วยนะ ในเรือนที่2คือเรือนการเงินนะคะ มาดูกัน มีพลังงานของ8ดาบ และดูว่าเขาจะอยู่ในจุด ที่เขายังทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังอยู่มีดาวพระราหูกุมคู่กับตัวเขา พระราหูกับดาวพระพุธ คนรักคู่ดาวประจำตัวคู่ของคนรักของคุณคือดาวพระพุธหรือ Mercury นะคะ กับดาวพระราหูเนี่ยเขาไม่ถูกกันนะคะ <laughs> เขาเป็นคู่ศัตรูกัน มันเหมือนกับทำให้ เหมือนยังอยู่ในจุดที่ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ประมาณนี้ มีพลังงานของ Justice ค่ะ มีพลังงานของ3ไม้ เป็นช่วงรอเวลานะคะ Seven of Swords แล้วก็มีไพ่ The Shadow Side คือไพ่เดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Devil นะคะ ใน Original Waite Rider Tarot มันเหมือนกับว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เขากำลังพาตัวเองออกมาจากจุดจุดหนึ่ง จุดที่มันอึดอัด จุดที่มันกลับไม่ได้ไปไม่ถึง จุดที่เขาต้องการความชัดเจน จุดที่เขาต้องการเรียกร้องความยุติธรรม ความเท่าเทียมกันให้กับตัวของเขาเอง แต่ณตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างปิดบัง บดบังนะคะ ให้มันเกิดความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น นะคะ แล้วมันเหมือนกับเขากำลังเดินทางอยู่แต่ว่าในการเดินทางนั้นนะคะมันเบลออาจจะไม่ค่อยมีแสงไฟไฟอาจจะสลัวสลัวอาจจะเดินทางในช่วงกลางคืนก็ได้ ซึ่งอีกไม่นานค่ะ เขากำลังจะเจอแสงสว่างที่ปลายทางนะคะ เปรียบกับเสมือนเดินทางอยู่ในอุโมงค์ค่ะ ที่มืดมิดนะคะ แต่เขากำลังจะเห็นปลายทาง ของแสงสว่างนะคะ เขากำลังเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว มันเหมือนกับคนเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนของเขานะคะแม่หมอมองแบบนั้นเห็นไหมสามไม้คือการรอคอยที่จะได้เจอกับใครสักคนหนึ่ง ที่เขา อยากได้รับแสงเพื่อมาเติมเต็มความสุขความสดใส ให้กับชีวิตของเขา เห็นไหมคะหน้าไพ่น่ะสื่อถึงคนที่ ย่อเพื่อเขย่งนะคะ หยุดเพื่อเริ่มต้น reset ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ The Shadow Side เขาเคยไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ toxic มานะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนั่นแหละ move on เป็นวงกลม หรือมันเป็นลักษณะของคู่กรรมเนาะไพ่ใบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยตัวเขาเนี่ยเริ่มเห็นอะไรมากขึ้น เริ่มมีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองมากขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้ณตอนนี้ค่ะก็เขาอาจจะ ดูอึดๆดูอึดอัดเนาะบางคนอาจจะดูเครียดๆนะคะ มีพลังงานของไพ่ดาบขึ้นมา แต่ในความ รู้สึกเนี้ยตัวเขาน่ะ เริ่มแบบชัดเจนในเป้าหมายของตัวเองแล้วว่า ต่อไปเขาจะอยากเจอกับความรักแบบไหน อยากเจอความสัมพันธ์แบบไหน ใครที่เขากำลังเลือกแล้วก็มองหานะคะ คนคนนี้เนี่ย หากคุณและเขาได้เจอกันหรือว่าเขากำลังจะเข้ามาในเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่เขาแอบมองคุณอยู่นะ Seven of Swords เรารู้สึกว่าเขาอาจจะแอบมองคุณ Sword คือโลกออนไลน์นะคะ คือทางไกลไร้สายเว็บเดทได้หมดที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย เรายังรู้สึกว่าเขาอาจจะ แอบมอง แอบสืบแอบส่อง หรือแอบชอบอยู่ในใจอะไรประมาณนี้ เขาเหมือนกับเขากำลังแบบเล็งๆอยู่อะนะคะ <laughs> พูดเป็นภาษา วัยรุ่นนะคะ <laughs> ก็จะบอกว่าเล็งๆอยู่อะไรประมาณนี้ เล็งๆดูความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหากคนคนนี้เข้ามาค่ะ เขาจะ take action ยังไงบ้าง คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีแรงดึงดูดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ เซ็กส์ต้องบอกเซ็กส์ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของแบบ passion นะคะ เรื่องของ ความเสน่หา ความเย้ายวนนะคะ ความพิศวาส <laughs> นะคะ ความพิศวาส ความลุ่มหลงอะนะคะ คือความคลั่งรักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะความคลั่งรัก มาดูกันหากเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้างมีพลังงานของไพ่8ไม้เท้านะคะ7ไม้ Justice The Tower เด็กถือเหรียญ หากเขาเข้ามาเขาจะ take action ยังไงบ้าง มี8ไม้7ไม้และดูว่าหาก อย่างที่บอกว่าดูเขาน่าจะอยู่ในโลกออนไลน์นะคะคนคนนี้เนาะในโซเชียลมีเดียเป็นเพื่อนของเพื่อนหรืออาจจะไม่เป็นเพื่อนกันหรอกแต่ว่าอยู่ในโซเชียลมีเดียเรารู้สึกแบบนั้น นะคะแล้วอาจจะมีการเท็กซ์หรือพูดคุยกันในกรณีที่ตัวของเขาชัดเจนมากขึ้นเห็นไหม Justice 2ใบเลย แสดงว่าคนคนนี้ต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ชัดเจนในแง่ที่ว่าเราชัดเจนกับเขาอย่างไรเขาก็จะชัดเจนกับเราอย่างนั้นประมาณนี้นะคะเนาะมันคือตาชั่งอะค่ะคือการชั่งน้ำหนัก ความสัมพันธ์นี้บางครั้งบางคราวมันอาจจะยังคาดหวังความมั่นคง ระยะยาวไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็น The Tower บางทีก็อาจจะปุบปับฉับพลันอยู่ดีๆทักอยู่ดีๆหายนะคะมามาหายหายได้นะคะต้องอ่านแบบนี้อย่าลืมว่ามันยังมีดาวพระราหูนะคะยังอยู่ในเรือนนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้ดาว พระพุธค่ะเขา ฉีกตัวนะคะย้ายเรือนยกเข้าสู่ราศีพฤษภก่อนนะคะเพราะว่ามันจะทำให้อะไรหลายอย่างมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เนี่ย The Tower เห็นไหม มันยังคือความไม่แน่ไม่นอนค่ะมันยังคือ ความไม่แน่ไม่นอนหรือว่ายังคาดการณ์ ให้สถานการณ์มันนี่แน่นิ่งยังไม่ได้ค่ะ The Tower นะบางทีมามาหายหายนะบางทีคุยเดี๋ยวก็ไม่คุยอย่างนี้เกิดขึ้นได้มันเป็นการพูดคุยอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ มาเป็นอาจจะเป็นการทักมาอย่างปุบปับฉับพลันแต่ว่ามันยังไม่แน่นิ่งค่ะนะคะประมาณนั้นมีพลังงานของเด็กถือเหรียญ แต่ตัวเขาเองเขาก็ต้องการความมั่นคงเนาะความแบบ ไหนว่า intention ของเขาหรือความตั้งใจของเขาเนี่ยเขาก็อยากคุยเรื่อยๆนะเรารู้สึกแบบนั้นหรืออาจจะเป็นเพราะว่าการที่ เขา ยังไม่แน่นิ่งค่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่า เด็กถือเหรียญเนี่ยคือต้องการที่จะมั่นใจก่อนชัวร์ก่อน ก็ได้นะคะเนี่ยเด็กถือเหรียญคือความมั่นคงค่ะ คือถ้าจะอยู่นิ่งๆอ่ะยืนขาเดียวยังอยู่นิ่งได้เลยนะคะถือเหรียญใหญ่ขนาดนี้เห็นไหมคืออะไรอ่ะคือแบบ บางทีมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นอะค่ะไพ่เด็กนะคะก็คือการเริ่มต้นอะเป็น energy ของการเริ่มต้นที่มั่นคงและยั่งยืนแม้ว่าจะต้องยืนด้วยขาเดียวอะแต่ฉันก็อยากได้ความมั่นคงแปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าเจอความสัมพันธ์ไหนอะก็อยากเสี่ยงนะอยากลองเสี่ยงอยากลองเสี่ยง อยากได้ความมั่นคงแต่อีกฝั่งนึงก็ save ตัวเองเอาไว้ save ความรู้สึกตัวเองไว้ก่อน นะคะก็เลยทำให้มันอาจจะยังไม่แน่นิ่งนั่นเองแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะเนี่ยแบบ energy ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้ หากเพื่อนๆนะคะกำลังตามหาความสัมพันธ์ที่ ไม่รีบ ไม่รีบนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงของการพูดคุยเริ่มต้นและเป็นช่วงที่คุณจะได้เลือก ถ้ามองความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของการเลือกนะคะความสัมพันธ์นี้ในช่วงเดือนนี้ตอบโจทย์เป็นช่วงของการเลือกเราเลือกได้นะคะ เช่นเดียวกันไวเวอร์ซ่าเขาก็อยู่ในจุดที่เขากำลังเลือกได้ด้วยเช่นเดียวกันประมาณนั้นนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะรวมถึงพลังงานของชาวมังกรลัคนามังกรค่ะ The Tower พลังงานของชาวเมษนะคะชาวต่างชาติต่างภาษาได้ต่างวัฒนธรรมได้นะคะพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไงค่ะ ตัวตนของคุณเป็นราชาโชคนะคะรวมถึงงานของคุณด้วยเนาะเพราะว่าตัวของคุณกับดาวงานของคุณนะคะที่ครองเรือนงานของคุณเนี่ยเขาเป็นดาวเดียวกันนะคะคือจูปิเตอร์หรือพฤหัสบดี ไพ่ Harvest เกิดขึ้นน่ะเพราะฉะนั้นน่ะให้มองว่าเป็นช่วงที่เราจะได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จ การงานหน้าที่การงานธุรกิจของคุณนะคะที่มันจะประสบความสำเร็จอะนะคะมันเป็นความสุขตรงนี้นะคะในเรื่องของหัวใจเราก็ยังว่ามันมี potential มี possibility มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เลือก คน หลายๆคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในปีนี้นะคะ ขอดูพลังงาน outcome ค่ะเด็กถือเหรียญ Queen ถือไม้ The Devil มาอีกแล้วจ้ะ The Devil มา 1 2 3 ใบแล้วนะคะ คลั่งรักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เป็นพลังงานของการคลั่งรักหนึ่งนะคะ คลั่งรัก หน้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะที่คุณเกิดความมั่นคงในชีวิตอะไรบางอย่างแล้วนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีบางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจใหม่บางคนกำลังมองหาการทำธุรกิจใหม่หรือธุรกิจเสริมได้ มีงานหลักแล้วหางานเสริมกำลังอยากที่จะลงทุนได้เพราะคุณเกิดความมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นที่นิยมคุณสามารถที่จะต่อยอดสิ่งนี้ให้กับตัวของคุณเองนะคะ The Devil สื่อถึงความลุ่มหลงสื่อถึงคนที่ คลั่งรัก ถ้ามีความรักคือคลั่งรักถ้ามีงานคือคลั่งในงานที่ตัวเองทำ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะคะเพื่อนๆมันหมายความว่าเรามี passion ค่ะ The Devil ในมุมมองของแม่หมอแม่หมอยังมองว่ามากับไพ่ที่มีลักษณะดีๆเรามองว่าเป็นไพ่ที่สื่อถึงคุณมีความ มี passion นะคะมีความกระตือรือร้นมีแรงปรารถนาในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะพลังงานของใบนี้ เราอาจจะต้อง save พลังงานตัวเองนิดนึง นะคะ การที่เรามีความกระตือรือร้นมีความอยากให้สิ่งนั้นมันเป็นไปอย่างที่เราต้องการที่เราคิดที่เราจินตนาการเนาะเราต้อง save เราต้องเซฟ มุมมองของเราด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราคิดมันเกิดขึ้นจริงได้ไหมนะคะมีอะไรที่เราแบบนำมันออกมา และทำมันและลงมือทำจริงๆได้ไหมอันนี้ในกรณีเรื่องงานนะคะเรื่องธุรกิจนะคะคือคุณจะมีไอเดียเยอะมากนะคะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคุณจะมีไอเดียคุณมีความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์นะคะคุณมีความสุข แต่บางอย่างนะคะที่ถ้าเราแบบมีความคิดสร้างสรรค์มากๆให้เราแบบหยิบมันออกมาทำและจับมันออกมาทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดในสิ่งที่เราคิดเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะเพราะยังมีดาวราหูอ่ะเขาอยู่คู่กับคุณไงนะคะเพราะฉะนั้นดาวพระราหูนะคะก็จะคล้ายๆพลังงานของ The Devil มันคือความแบบเทาๆอะค่ะถ้าเป็นเหมือนเมฆ ถ้าเป็นท้องฟ้าก็คือเมฆหมอกนะคะ แต่เดี๋ยวเมฆหมอกก็จะพัดผ่านไปนะคะแล้วทำให้เรากระจ่างชัด มากขึ้นทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้นประมาณนี้นะในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการเงินนะคะเพราะเขาอยู่ในเรือนการเงินของคุณทีนี้ ในเรื่องของเจ็ดดาบและก็เด็กถือดาบเรารู้สึกว่าคุณเลือกได้ในแง่ของความรักนะคะคุณอาจจะมีคนที่ชอบคุณหรือ มีคนที่ชอบคุณหรือคุณชอบใครก็มีการสืบส่องแอบด้อมด้อมมองมองกันเก็บรายละเอียดนะคะเก็บข้อมูลอะไรไปคือเจ็ดดาบมันเหมือนคอยสืบคอยส่องอะนะคะคือชอบอะเหมือนเราแบบเวลาเราแอบชอบใครแล้วเราก็ไปส่องเขาอะไปส่อง IG เขาไปส่องสตอรี่เขาอะไรประมาณนี้นึกออกไหมประมาณนั้นเช่นเดียวกันมันยังเป็นช่วงเวลาค่ะที่ รอการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ดาว พระพุธย้ายออกก่อนนะฉีกตัวออกจากพระราหูก่อนในช่วงเดือนมิถุนายนค่ะมันจะค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะคือถ้าเราไปส่องใครหรือมีใครมาส่องเรา ในลักษณะที่ส่องกันไปส่องกันมาในช่วงเดือนหน้านะคะแม่หมอมองว่าจะเป็นช่วงที่ไอการส่องนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการส่องแล้วนะคะมันอาจจะเป็นการที่ได้พูดคุยกันก็ได้นะคะ เด็กถือดาบเนี่ยคือบางครั้งมันคือความเอาแต่ใจนะไพ่ใบนี้หรือบางครั้งมันคือความชัดเจนบางครั้งมันคือการใช้เหตุผลนะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณจะใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะมากกว่าความรู้สึกมากกว่า จิตใจนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเมื่อเราชัดเจนนะคะคุณมีจุดยืนชัดเจน มากขึ้นนะคะ คุณมีตรรกะไพ่ใบนี้คือตรรกะเหตุผลความชัดเจนนะเด็กถือดาบจะใช้เหตุผลนำความรู้สึกนะคะความรู้สึกไว้ทีหลังเอาเหตุผลมาว่าเอาเป็นผลมาตั้งก่อนประมาณนี้นะคะมันก็จะทำให้สิ่งที่มัน คลุมเครือสิ่งที่มันมืดมิดนะคะที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ยมันค่อยๆมลายหายไปนะคะประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนคนโสดทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะขอดูพลังงานในฝั่งของไพ่ Oracle บ้าง ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆคนโสดชาวมีนบ้างคะ Love endures. Miracles and blessing. Love makes the difference. Love doesn't give up or lose faith. Love is hopeful and withstand every situation นะคะ เขาบอกว่าความรักเนี่ยเขาไม่ท้อใจนะ แล้วก็ไม่สูญเสียความศรัทธาด้วยนะคะ ความรักเต็มไปด้วยความหวังและยืนหยัดอยู่ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ Miracle and Blessing มหัศจรรย์ ปาฏิหาริย์และคำอธิษฐานทุกสิ่งทุกอย่างมีรางวัลของมันนะคะ Love helps heal past hurts and provides a sense of security and self-worth เขาบอกว่าความรักเนี่ยช่วยให้ เยียวยานะคะ ความเจ็บปวดในอดีตได้ รวมถึงยังสามารถที่จะ ให้ ความรู้สึกถึงความปลอดภัย และการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ความรักนั้นยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ สามารถสร้างความแตกต่าง ให้กับ คุณได้ ให้กับชีวิตเราได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีมีนทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้รับข้อความที่ไม่ดีต่อใจต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่คือการทำนายแบบภาพรวม General Reading นะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ท่านไหนต้องการปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ